ที่เราเข้ามาดูนะครับในพื้นที่2สหกรณ์ ใน2กิจกรรมสหกรณ์แรกเป็นสหกรณ์โคนมสีคิ้ว นะครับเป็นเรื่องของการที่มาช่วยดูเรื่องของสหกรณ์ที่นำโปรแกรมนะครับของกรมตรวจบัญชีมาใช้นะครับในเรื่องของโปรแกรมSmart 4M นะครับโปรแกรมเรื่องของการจัดการนะครับในการที่จะทำธุรกิจของสหกรณ์ นะครับซึ่งกรมตรวจบัญชีสหกรณ์เองนะครับได้ ทำโปรแกรมที่จะมาอำนวยความสะดวกนะครับไม่ว่าจะเรื่องของการลงบัญชีหรือเรื่องของการที่จะให้สมาชิกนะครับได้รับรู้ตัวตนหรือการทำบัญชีในครัวเรือนหรือแม้กระทั่งตัวคณะกรรมการเองนะครับได้มีโปรแกรม Smart Monitor นะครับกับ Smart Manage นะครับในการที่จะติดตามเรื่องของการทำงานของสหกรณ์รวมทั้งจุดที่เรายืนอยู่นี้นะครับเป็นห้องคัดบรรจุนะครับของสหกรณ์เกษตรกรรมไร้สารพิษนะครับในเขตพื้นที่ดินอำเภอวังน้ำเขียวจำกัดนะครับซึ่งเป็น สหกรณ์ที่ทำเรื่องของการทำพืชผักนะครับปลอดสารพิษนะครับเพื่อจำหน่ายในตลาดซึ่งทั้งสองสหกรณ์นะครับมีความเข้มแข็ง ในส่วนของกรมตรวจบัญชีสหกรณ์เองนะครับก็ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งนะครับจากสหกรณ์ทั้งสองสหกรณ์ที่นำเรื่องของโปรแกรมบัญชีไปใช้แล้วเราก็ได้รับทราบถึงความสำเร็จนะครับที่จะทำให้สหกรณ์เนี่ยสามารถที่จะ สามารถกำกับดูแลนะครับในการขับเคลื่อนงานสหกรณ์ที่มีความเข้มแข็งมากขึ้น รวมทั้งได้พูดคุยกับสมาชิกในการที่จะทำได้นำโปรแกรมนะครับเรื่องของ Smart Me Smart Member นะครับไปใช้ในเรื่องของการทำบัญชีครัวเรือนและก็การดูแลเรื่องของการติดตามนะครับไม่ว่าจะเป็นทุนเรือนหุ้นหรือว่าเงินกู้ต่างๆของตัวเองได้นะครับผ่านแอปพลิเคชันของกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ในขณะเดียวกันเนี่ยในการลงพื้นที่นอกจากเรามาดูแล้วเนี่ยเราจะรับฟังความคิดเห็นทั้งสองสหกรณ์ด้วยว่าวันนี้นะครับโปรแกรมต่างๆที่กรมตรวจนะครับได้ออกแบบมาให้ได้นำเสนอมาให้ใช้เนี่ยยังมีความต้องการอีกบ้างให้เราปรับปรุงซึ่งก็ได้รับข้อคิดเห็นนะครับจากทั้งสองสหกรณ์เป็นอย่างดียิ่งก็ต้องถือว่าวันนี้เรามาเนี่ยเราได้ทั้งเห็นภาพของการขับเคลื่อนได้รับทั้งเรื่องของ feedback หรือว่า ข้อความเห็นกลับไปให้กรมตรวจในการที่จะพัฒนานะครับให้แอปพลิเคชันหรือโปรแกรมต่างๆของกรมตรวจเนี่ยได้สามารถตอบสนองนะครับกับพี่น้องสหกรณ์ได้เต็มที่นะครับแต่ในสิ่งใดก็คือวันนี้เราได้ขับเคลื่อนนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นะครับในเรื่องของการที่จะนำนวัตกรรมต่างๆเข้ามาเสริมนะครับเพื่อให้เกษตรกรเนี่ยนะครับสามารถที่จะ มีความเข้มแข็งนะครับในการดำรงชีวิตนอกเหนือจากที่ทั้งกรมตรวจบัญชีสหกรณ์กรมเสริมสหกรณ์เองได้ร่วมมือในการเรื่องของการทำตลาดนะครับเราก็ได้นำเรื่องโปรแกรมต่างๆมาช่วยเสริมทำให้เขารับรู้ตัวตนนะครับเพื่อใช้ในการลดต้นทุนนะครับเมื่อต้นทุนลดลงรายได้ก็มากขึ้นนะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นอันหนึ่งที่พวกเราชาวกรมตรวจบัญชีสหกรณ์เองนะครับก็นำนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรนะครับท่านอาจารย์นฤมลไปขับเคลื่อนแล้วก็ คิดว่านะครับถ้าเราผลักดันตรงนี้ไปได้มากนโยบายรัฐบาลเรื่องของการที่จะแก้ปัญหาหนี้สินในครัวเรือน ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้มีการ ขยับลดลงได้ครับ
เห็นว่าเรามีโปรแกรมใหม่ๆแล้วก็มีแอปพลิเคชันแล้วก็สิ่งที่อัปเดตใหม่ๆที่จะมาให้กับตัวสหกรณ์เอง
ใช่ครับวันนี้เนี่ยนะฮะเรามีเรื่องของการที่จะ กำกับดูแลนะครับแล้วก็การที่จะสร้างเรื่องของโปรแกรมนะครับเพื่อสหกรณ์เนี่ยได้มาใช้ร่วมกับทั้งหน่วยกำกับในทั้งในส่วนสหกรณ์คือเรื่องของการทำโครงการในการที่จะทำโปรแกรมในการประมวลผลธุรกิจของสหกรณ์นะครับหรือ Cooperative นะครับ Core System นะครับอันนี้เป็นเรื่องของการที่จะเชื่อมโยงนะครับในเรื่องของภาพรวมของสหกรณ์ทุกๆประเภทในประเทศไทยนะครับเพื่อที่จะดูว่าการดำเนินการของสหกรณ์ในภาพรวมเนี่ยนะครับมีความเข้มแข็งนะครับมีเรื่องของการกำกับดูแลการควบคุมภายในที่ดีหรือยังนะครับซึ่งวันนี้เองเรารับนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เองแล้วก็ได้ของงบประมาณนะครับในหลายๆแหล่งเพื่อจะขับเคลื่อนนะครับในปี 2569 นะครับทั้งในส่วนที่เป็นงบประมาณรัฐบาลแล้วก็ในส่วนของกองทุนนะครับกระทรวงดิจิทัลนะครับเพื่อจะมาเป็นองค์ประกอบร่วมกันในการที่จะผลักดันเรื่องของโครงการที่เป็นโครงการสำคัญนี้ให้ขับเคลื่อนได้อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการที่จะทำให้โปรแกรมบัญชีในแต่ละสหกรณ์ที่นำไปใช้นะครับซึ่งมีหลากหลายนะครับในหลายบริษัทในภาคเอกชน <coughs> ได้มีมาตรฐานที่เป็นมาตรฐานเดียวกันมีความเชื่อมั่นว่าโปรแกรมการทำบัญชีที่นำไปใช้ในสหกรณ์แล้วเนี่ยเป็นโปรแกรมที่มีมาตรฐานนะครับสามารถที่จะ มีการควบคุมภายในนะครับลดเรื่องของการทุจริตในการตกแต่งบัญชีได้นะครับรวมทั้งเรื่องของการเชื่อมโยงข้อมูลกับปปง.นะครับกับกรมส่งเสริมสหกรณ์ในการที่จะกำกับเรื่องการฟอกเงินในกระบวนการสหกรณ์ด้วยทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เรารับนโยบายจากรัฐบาลและนโยบายจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรนะครับมาผลักดันให้กระบวนการสหกรณ์ในภาคของการเงินในส่วนที่กรมตรวจรับผิดชอบเนี่ยนะครับสามารถที่จะเป็น ระบบที่น่าเชื่อถือแล้วก็ให้พี่น้องสมาชิกสหกรณ์นะครับได้สามารถที่จะเป็นสมาชิกได้อย่างสบายใจนะครับและมั่นใจกับการทำงานของพวกเราด้วยครับ